สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็ เล่นจนตันแล้วว่าอยากให้ลูกสามมาไวๆมากเลย ผมไม่มีอะไรทำแล้วตอนเนี้ยแค่ฟาร์มเพชรไปเรื่อยๆ costume ก็สุ่มไม่ได้สักทีนะจากไอเนี่ย ร้านขายเครื่องสำอางเนี่ย ไป เดี๋ยวผมจะมารีวิวผลธงนะว่ามันดีหรือเปล่า แล้วก็ให้ทุกคนไปประกอบการตัดสินใจกันเอาเองว่า ควรใช้หรือเปล่า ตอนนี้ที่ใช้อยู่ก็จะเป็นผลเดิมนะของผม เดี๋ยวผมใช้ผลนี่เลย เนี่ยที่ผมจะมารีวิวเพราะผมไปเกลือผลเงามาครับ ไป ผมจะใช้เลยนะ มัน ปึ๊บ นี่ มีธงเอ้ยอย่างเท่อะ โอ้รูปธงมันกากไปหน่อยวะ มันตีระยะใกล้นะ ตีระยะใกล้ไหนดู skill สิ โอ้ย damage taken บวก 1,600คืออะไรอ่ะ โอ้โห แล้ว cooldown โคตรนาน อันนี้เวล5กับเวล20ฟาร์มแป๊บเดียวก็ได้แล้ว เดี๋ยวผมขอตัวไปฟาร์มแป๊บนึงนะ ตีแค่4ตัวก็ได้แล้ว ไวจัด โอเค มารีวิวกันเลยดีกว่า โอ้ ตีระยะสูงลำบากมากเลย นอนตายยัง แป๊บนึงนะ ดูท่าตีเลย สั้นจัดอ่ะ สั้นมากเลย เดี๋ยวเรามาเริ่ม skill แรก เดี๋ยวผมถอดของกันดีกว่า ดูพลังผมดิ บึ้มบัมซัมบี้ ถอดของกันนะ ไม่รู้มันเพิ่มตามเปอร์เซ็นต์หรือเพิ่มตาม เลเวลอะ โอ้โห หัวอย่างเกรียน safeguard นะ ไป skill Z skill แรก เพิ่ม 1,600 แค่นี้เลยปะ อ๋อนี่ อะไรอ่ะ เหมือนเป็นไอ้สะท้อนปะวะ ใช่สะท้อนไหม เดี๋ยวลองให้ พวกนี้ตีดูก่อน โอ๊ย ไม่สะท้อนนี่ว่ะ เหมือนเดิมเลยปกติ มันคือ damage อะไรอ่ะ คือป้องกัน damage เหรอ มันเพิ่มมา 16% เลยนะ เดี๋ยวลอง ต้องใส่ของกันวะ โอ้ยพลังเพิ่มอย่างเยอะ งงว่ะ skill เหมือนมันเป็นโล่อะ เดี๋ยวเราลอง skill ที่2กันก่อนเลย อันนั้น8วิปึ๊บ โอ้ยเพิ่มพลังโจมตีกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย โอ้ เพิ่มมาเป็นล้านอยู่นะเมื่อกี้ มันน่าจะเพิ่มเป็นตามเปอร์เซ็นต์ของ เลเวลแล้วก็ damage ปะ เลเวลของ skill อะ 160,000เท่าไหร่วะเมื่อกี้เนี่ย 160,189เดี๋ยวขอลองอัพอันนี้ก่อน ลองอัพ skill ดูก่อนว่ามันจะเพิ่มขึ้นมาเยอะไหม ปึ๊บ ผมไม่อัพไอ้นี่นะ ไม่อัพเพชรนะ เสียดาย <laughs> เสียดาย ไป เดี๋ยวใช้ skill แรกก่อน 1,800บวกขึ้นมาเยอะอยู่นะ เอ้ย บวกขึ้นมาเยอะกว่าเดิมอ่ะ เหมือนจะ อ๋อ ตีใหม่สิ เฮ้ย ผมทำ damage ให้ศัตรูบ้างมะเนี่ย มันคือ damage อะไรวะผม งั้นเอามา skill X เลย skill X ไอวงมันไม่ได้ทำ damage เลยนะ อุ้ย ตีปิวเลยอะ วงมันแค่เพิ่มแบบเพิ่มพลังเฉยๆ ประมาณนั้น ถ้าเรายิ่งอัพ skill level เยอะขึ้นก็ มันจะไอ้นี่ขึ้น จะทำให้ตีแรงขึ้น มาขอลองใช้ ulti เลย อยากเห็นมานานแล้ว ulti น่ะ เป็นไง มา ulti อะไรอะ speed +8 วิ่งไวฮะ ถามจริง เพิ่มวิ่งไวด้วยนะ ช่วยด้วย ช่วยหนูด้วย โอ้ เพิ่มวิ่งไวมา8แล้วถือธง ถือทำไมเนี่ยพี่ โอ้ เพิ่มวิ่งไวมา โอ้ my god โอ้ โอ้ เน่ามาก เดี๋ยวเราลองอัพอีกขั้นซิว่ามันจะแรงไหม โอ้ ไม่ work ว่ะ ผมว่านะ หาผลอื่นดีกว่า แล้วมันอยู่ไม่นานด้วยอ่ะ มันไม่ได้แบบติดตัวไปหลายนาทีอะ มันแป๊บเดียวหมด และ cooldown อย่างนานดูข้างล่างเนี่ย เกือบเป็นนาทีอ่ะ หนูหมดแล้ว โอตีอย่างช้าเลย ผมว่ากาก หาผลฟอกผลแสงมาใช้ดีกว่านะ ให้ใช้ผลเนี้ย โอ้ โอ้ เดี๋ยวขออัพ ulti หน่อยละกัน มันจะวิ่งไหวแค่ไหน <laughs> มาแล้ว วิ่งไว บวก8เท่าเดิม อัพทำไมเนี่ย โอน โล่ ขอโล่ โอ้ กากมาก เป็นผลที่กากมาก อัปเดตผลอะไรมาไม่รู้ น่าจะอัพผล regen ไม่ก็ mythic เพิ่มนะ แต่ดันมาอัพผล epic เฉย โอ้ย ผมเล่นไม่ไหวว่ะ ผมขอออกก่อน ไม่ไหวว่ะ มันไม่มีความเท่แล้วก็ไม่มี skill ที่แบบรุนแรงอ่ะ มันแค่เป็น skill buff ติดตัวแค่นั้นเลย โอ้ยเสียดายผล love ที่รีไปเมื่อกี้เลย ไปออกดีกว่าครับ โอ้ เสียดายผล love จัด โอเคสรุปเลยนะ ผลกาก แต่จะมาอธิบาย skill ก่อน skill แรกน่าจะเป็น ลดแบบ เดี๋ยวเปิด stat ให้ดูลดการโจมตีประมาณ 18% อะสมมติว่าเขาโจมตีมา100เงี้ย ก็หักไป 18 ก็เหลือเท่าไหร่ก็ คิดไม่ออกแล้วนะ 82คิดออกแล้ว เหลือ 82 damage ที่เข้าเราอะถ้าเขาโจมตีมา100นะ แต่อยากไม่หาใช้เลย จริงๆ แล้วก็ skill X เพิ่ม damage มา 1 2 3 4 5 6 7 ล้าน 7เพราะว่า damage ส่วนตัวผมอะมันสูงอยู่แล้วไง 10 ล้านเหรอ เอ้า ใส่ของกาก โอ้ ใส่ของกาก เดี๋ยวมาลองใหม่ เดี๋ยวมาลองใหม่ มาเรามาลองใหม่นะ ตอนนี้ damage ผมอยู่ที่ 26.45 กดปุ๊บ อุ้ย เพิ่ม5 ล้าน 4กากเหมือนเดิมครับ กาก คำเดียว กากเหมือนเดิม เพิ่มมา5 ล้าน 4ก็ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์วะ ประมาณ 20%ถึงปะ ประมาณนั้นแหละ มั้ง ต่อไป skill C วิ่งไวขึ้น นี่อัพมาแล้วนะ อัพเป็น3แล้ว วิ่งไว นะ วิ่งไวทำไมเนี่ย มันวิ่งไวทำไมเนี่ย โอ้โห รวมๆแล้วครับ สรุปเลยนะว่า กาก อย่าไปหาเล่นครับ ธงเนี่ย อย่าไปหากดใช้แบบผมด้วย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเพียงเท่านี้นะครับ กาก กากจริงครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ